สวัสดีครับ เดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาทดสอบอัตราสิ้นเปลืองของเจ้า Nissan เอ็น พี สามร้อย Navara คันนี้กันนะครับ สภาพโดยรวมรถคันนี้ก็ไม่ใช่รถเดิมแล้วนะครับ แต่ว่าพื้นฐานเครื่องยนต์ยังเป็นของเดิมอยู่นะ ผมไม่ได้แต่งเครื่องนะครับ แต่ว่าที่เปลี่ยนไปก็คือผมใส่คอกแล้วก็เปลี่ยนเป็นล้อกระทะบรรทุกนะครับ แล้วก็ล้อหน้าก็จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะ สเปคยางอยู่ที่ สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ส่วนยางหลังที่ผมใช้เป็นของ Maxxis นะครับ สองสองห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะ รถคันนี้หลักๆผมก็ใช้มาซื้อผลไม้ไปขายนะครับ ก็จะมีขนของหลังรถ แล้วก็มีคอกนะครับ ตัวคอกนี่ก็จะค่อนข้างต้านลมหน่อย แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะ ผมเคยยกลงอยู่ครั้งหนึ่งครับ ใช้คนยกประมาณ หกเจ็ด คนนะ กว่าเราจะยกลงได้ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ แล้วก็มันเป็นคอกสูงด้วย มันก็จะต้านลมหน่อยๆครับ ไม่หน่อยแหละ ค่อนข้างต้านลมเลยครับ กิจวัตรที่ผมใช้ก็ประมาณนี้นะครับ มาซื้อผลไม้ไปขาย ระยะทางที่ผมวิ่งโดยรวมต่อวันก็ประมาณสัก อ่า สองร้อยห้าสิบ กิโลโดยประมาณนะครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักบรรทุกก็จะไม่ได้เป๊ะเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ประมาณสัก สามร้อยถึงห้าร้อย กิโลต่อรอบนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันก่อนนะครับ รถคันนี้ก็วิ่งมา สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กิโลแล้วนะครับ ผมก็จะใช้วิ่งผลไม้อยู่เกือบทุกวันนะครับ บางทีก็วันต่อวัน บางทีก็วันเว้นวันเนาะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาเซตทริป A ไว้นะครับ โอเค แล้วก็จะถ่ายเลขไมล์ไว้ด้วย เผื่อกันพลาดนะครับ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันเต็มถังรอบหน้า เราจะมาคำนวณกันนะครับ ว่าใช้น้ำมันไปที่กี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ประมาณนี้เนาะ สำหรับรถที่เลขไมล์สามแสนกว่านะ ปั๊มที่ผมเติมก็เป็นปั๊มเขียวนะครับ รอบนี้ ตอนนี้เติมน้ำมันเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันเลยดีกว่า ผมจะใช้ความเร็วอยู่ที่ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเติมน้ำมันครั้งถัดไปเนี่ยจะหมดกี่บาทนะครับ สวัสดีกันอีกครั้งครับทุกคน วันนี้ก็น่าจะได้รอบที่ผมต้องไปเอาของนะครับ ของที่ร้านผมตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะครับ เหลือประมาณนี้นะ ต้องได้รอบไปเอาของแล้วครับ รอบนี้ผมอาจจะยังไม่ได้เติมน้ำมันนะครับ เดี๋ยววิ่งอีกสักสองรอบเนาะ เดี๋ยวผมค่อยมาเติมนะครับ วิ่งให้มันได้ระยะยาวๆหน่อย เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้ผมจะได้ขนของเยอะไหม เพราะว่าวันนี้จะมีทั้งของตัวเองแล้วก็ของฝากหิ้วด้วยครับ มันก็น่าจะเยอะพอสมควรแหละ วันนี้ได้ของค่อนข้างเยอะนะ มีทั้งของตัวเองแล้วก็ของฝากอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็น้ำหนักบรรทุกอยู่ประมาณสักตันนิดๆนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะไม่ได้เติมน้ำมันนะ เดี๋ยวเราขับไปก่อน วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบหน้า น่าจะเป็นรอบที่เราได้เติมน้ำมันนะครับ สาเหตุที่รอบนี้ผมยังไม่ได้เติมน้ำมันก็เนี่ยนะครับ มันยังเหลือเยอะอยู่นะ นะครับ เพิ่งจะลดลงมาได้แค่ สองสาม ขีดเองเนาะ เดี๋ยวเราวิ่งอีกสักหน่อยก่อน รอบหน้าเราค่อยเติม วันนี้ผมก็ได้รอบมาเติมของกันอีกวันนะครับ แต่ว่าวันนี้จะแปลกหน่อยนะ ที่ผมว่าแปลกก็คือวันนี้ผมจะได้สตาร์ทเครื่องไว้นะครับ ตอนนี้ก็เวลาตีสองยี่สิบนะครับ ผมสตาร์ทเครื่องไว้นะ เพราะว่าเก๋เขานอนรอ เดี๋ยวผมไปเดินซื้อของ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะใช้เวลาซื้อของนานแค่ไหนนะ ก็ตอนนี้เราติดเครื่องเดินเบาไว้ เปิดแอร์ไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อของกัน น่าจะใช้เวลาพอสมควรอยู่ครับ ตอนนี้เวลาตีสามยี่สิบนาทีนะครับ ก็เราใช้เวลาซื้อของไปหนึ่งชั่วโมงพอดีครับ ก็เท่ากับว่าเราติดเครื่องเปิดแอร์อยู่หนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อของเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันครับ ตอนนี้น้ำมันของเราเหลืออยู่ประมาณครึ่งถังนะครับ เลยครึ่งถังมานิดนึง ขีดเดียว เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะหมดน้ำมันไปกี่ลิตรนะครับ เดี๋ยวมาคำนวณกัน เลขไมล์ของเราตอนนี้ก็ สามแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย กิโลพอดีนะครับ ตอนนี้ก็เติมน้ำมันเต็มถังแล้วครับ ทริปที่ผมจับไว้ก็เป็นทริป A นะ ได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลนะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณกัน ส่วนน้ำมันที่เราเติมไปทั้งหมดก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะ หมดไป สามสิบสี่จุดแปดเจ็ด ลิตรครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าครับ ระยะทางที่เราวิ่งไป ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลนะ เดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขแป๊บนึงครับ หารด้วยจำนวนลิตรที่เราเติมน้ำมันไปนะครับ เนี่ยนะ สามสิบสี่จุดแปดเจ็ด ครับ ได้ตัวเลขออกมาแล้วครับ น้ำมัน หนึ่ง ลิตรเนี่ย เราจะวิ่งได้ที่ สิบหกจุดสามเจ็ด กิโลนะ เนี่ยครับ ทำตัวเลขได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงพอสมควรนะครับด้วยความที่ผมอาจจะขับรถไม่เร็วด้วยแหละ เพราะว่าผมขับรถไม่เกิน แปดสิบ นะ ถ้าเราวิ่งเร็วมันก็กินอยู่เหมือนกันนะครับ มันไม่ได้ประหยัดอะไรขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าอัตราการบริโภคน้ำมันมันก็ตามคันเร่งที่เราใช้นะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับรถเลขไมล์อยู่ที่ สามแสน นิดๆเนาะ ทำตัวเลขได้ประมาณนี้ผมก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ เพราะว่ามันมีทั้งคอกด้วย คอกนี้ก็หนักพอสมควรนะครับ แล้วก็ต้านลมด้วย แล้วก็มีภาระโหลดที่เราวิ่งผลไม้ต่อรอบนะครับ รอบหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสักห้าร้อยกิโลนะ น้ำหนักที่เราแบก บวกกับน้ำหนักคอกอยู่ประมาณสัก สามร้อย กิโลก็เกือบเกือบตันแล้วครับ บางรอบผมก็แบกของอยู่ประมาณตันกว่าครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับสเปคยางก็อย่างที่ทุกคนเห็นในต้นคลิปนะครับ ยางหน้า สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับ แล้วก็ยางหลังเนี่ย สองสองห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า ครับ ถ้าใครใส่ยางที่มันหน้าหน้าแคบลงกว่านี้นิดนึง ผมว่าน่าจะประหยัดได้กว่านี้อีกเยอะเลยครับ เพราะว่าช่วงหนึ่งที่ผมใช้เป็น ล้อกระทะยางเดิมนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าหน้ากว้างมันเท่าไหร่ แต่ว่าหน้ายางมันค่อนข้างแคบพอสมควรนะ ตอนนั้นผมทำตัวเลขได้ประมาณสัก สิบเจ็ดถึงสิบแปด กว่าๆกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ โดยความเร็วที่ผมใช้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะ แต่ว่าตอนนี้ผมใช้ที่ไม่เกิน แปดสิบ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ จนกว่าเราจะมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ